ฤดูกาลที่ปลูกฝังก็มาแล้วพี่น้องจ๋ามาเตรียมดิน นี่คือการการเตรียมดินที่จะเพาะปลูกนะคะ ก็น้องสาก็จะเอาดินพันนี่แหละพี่น้อง ดินพันนี่มาเป็นดินที่จะปลูกนะคะ นี่ แล้วก็เริ่มโรย คือมาพรวนพรวนพรวนบอกเก่ามันนี่แหละคุณผู้ชม เห็นบ่รดน้ำเฮารดน้ำไปชุ่มๆกับพรวนรดบอกเก่าเห็นบ่น้องสาก็พรวนไว้เบิดแล้วพี่น้อง หลังจากเฮาพรวนพรวนบอกมันแล้วเฮาก็เอาดินดีที่ตลาดนี่แหละพี่น้องมาโรย โรยใส่ข้างหน้า แล้วเฮาก็สิเอาเมล็ดเม็ดในมาลงมาหว่าน นี่คือเป็นดินกระถาง ที่เฮาเตรียมดินดีนะคะเฮาเตรียมดินดีไว้ แล้วก็สิเอาเมล็ดเม็ดในมาหว่าน เดี๋ยวรอดูขั้นตอนว่าเมล็ดเม็ดในสิมีหยังแหน่โอเคโรยดินดีอีกนิด นี่ดินดีเฮาก็โปรยไว้แล้วเฮาก็มาเฮ็ด เฮ็ดร่องหน่อยหนึ่งพี่น้องเพื่อสิได้เมล็ดมันได้ลง ลงไป นี่บ่หมกถั่วพูถั่วพูนี่ที่น้องสาเก็บไว้นะคะเฮาก็ปอกเมล็ดเม็ดในไว้แล้วก็มีบ่ทันปอกก็มี นี่หมู่นี่คือหมู่หมู่ที่น้องสาปอกไว้นะคะ เม็ด เม็ดถั่วพูก็นี่เป็นเม็ดถั่วพูนะคะเฮาก็สิเอาเม็ดลงไปนี่ให้มันอยู่ช่วงระหว่างจั่งซี้เฮาหันทางนี้มันนะคะ นี่หันเห็นบ่เห็นแว่ๆมันนี่ ลงไปข้างล่าง คือ ให้มันเป็นที่จะเป็นรากไปลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆกลบกลบดิน แล้วเราก็เอาดินดีอ่าดินที่เราเพาะปลูกนี่แหละพี่น้องมาโปรยโปรยไว้ อันนี้เป็นถั่วพูเอ๋เอาดินดีลงไปอีก นี่มะเขือเปราะแปะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะแปะนะคะ มาจากบ้านเฮานี่แหละพี่น้องอ่านี่เห็นว่าพี่น้องมะเขือเปราะแปะเฮาก็ค่อยเฮ็ดให้มันห่างๆ คือเราก็เผื่อเหนือตกใต้มันสิติดหรือบ่ติด เพราะว่าเม็ดนี่ก็ซื้อมาแต่เมืองไทย มันก็จากมันสิจักปีแล้วคันมันเกิดก็ถ้าเขารอเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เอาดินดีนี่แหละกลบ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 มันสิได้เกิดนะคะพริกที่เฮาเก็บไว้แล้วพี่น้องบ่ยากเด้อพี่น้องก็มาคลี่กระถางเดียวนี่ปลูกบ่เบิดปลูกลงไปพี่น้อง เหลือเหลือแจกฮอดพี่ฮอดน้องฮอดเพื่อนฮอดฝูงนี่แหละนี่บ่ยากเลยพี่น้องเห็นบ่นี่น้องสาก็มาคลี่เมล็ดเม็ดในมันลงจังซี่แหละพี่น้องอ่านี่นะ เป็นอันว่าได้แล้ว อันนี้คือจะเป็นพริกขี้หนูชี้ฟ้านี่ หลังจากนั้นเราก็เอาดินดีนี่แหละกลบไว้พี่น้อง นี่ นี่คือเป็นการสาธิตในการเพาะปลูกนะคะก็สิมีโชว์พี่น้องแต่มะถั่วพูมะเขือเปราะแปะกับพริกขี้หนูไทยไว้ก่อนแค่นี้หลังจากนั้นนะคะเอากระสิรดน้ำเลยพี่น้องด้วยฝักบัวเบาๆนะคะรดให้มันทั่วๆถึงให้มันเปียกชุ่มโลดพี่น้องอืมเฮารดจนชุ่มจังสี่แล้วเฮากับรอจักสามมื้อเฮาจังมารดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะคะว่าพืชพันธุ์ที่เพาะที่เตรียมกระถางไว้นี่สิมีหยังขึ้นพรึบแน่ตอนนี้โชว์คุณผู้ชมซ้ำนี่ก่อนรอตอนมันขึ้นพรึบ